สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็มาดูหน่อไม้นะคะ มาดูหน่อไม้ว่ามีไหมนะคะ เพราะว่าจะไปทำหน่อไม้ดองนะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปตลาดซื้อกระปุกมาแล้วนะคะ ยี่สิบกระปุกก็เลยมาดูหน่อไม้นะคะ ว่ามีไหมนะคะ วันนี้ ค่ะ มาดูกันนะคะ โอ้โห ได้อยู่นะคะ มีอยู่นะคะหน่อไม้ ได้สักหน่อแล้ว ค่ะ ฝั่งนี้โอ้ยังไม่ยาวเท่าไหร่ แต่อันที่ยาวๆนี่ก็จะเอานะคะ เพราะว่า แต่อันไม่ยาวยัง ต้องรอให้มันยาวสักหน่อยนะคะ จะได้เยอะๆ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ค่ะ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะคะ นี่ก็มาเอาหน่อไม้จะเตรียมไปทำหน่อไม้ดองแล้วก็ ไปเตรียมไปวัดด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะ ห่อข้าวต้มนะคะ ค่ะพรุ่งนี้จะห่อข้าวต้มเพราะว่าเราจะเตรียมบุญนะคะ เดือนเก้าดับนะคะห่อข้าวประดับประดินซึ่งเป็นประเพณีอีสานเราซึ่งอนุรักษ์สืบสานไว้นะคะ ค่ะ มีความหมายหลายอย่างนะคะ ซึ่งวัน เดือนเก้านี้ห่อข้าวประดับดินนะคะ ค่ะ ก็มีความหมายหลายอย่างเหมือนกัน มาดูกันนะคะว่าจะได้เยอะไหมวันนี้ เพิ่งเอาไปนะคะ ได้กี่วันเนาะสามสี่วันเนาะ เพิ่งเพิ่งเก็บไปสามสี่วันเองนะคะ หน่อเล็กนี่ก็จะเอาเลย มีอีกไหม ไม่มีนะคะ โอ้ตรงนี้มีเยอะนะคะ เดี๋ยวค่ะ ตั้งกล้องกัน อันนี้ก็สุกแล้วนะคะแต่นี่ก็เอาจะได้เยอะๆมาดูกอนนี้ก่อน มาดูกอนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้อันไม่ยาวนะคะนี่ก็เอาเพราะว่าติดแดน ชนแดนกันก็เอาเลยค่ะมันจะไม่ขึ้นชนแดน ค่ะ เราก็ได้อีกหลายหน่อแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกอฝั่งโน้นนะคะ ค่ะมาดูกอนี้มีไหมโอ้ยังไม่โตนะคะยังไม่ยาวนะคะกอนี้ ยังสั้นๆอยู่เลยนะคะเดี๋ยวรอรอบหน้าก่อนนะคะ เอ้า มาดูนะคะวันนี้เจออะไร โอ้เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมก่อน เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมก่อนนะคะกลับกล้องให้ชมนะคะมา มาเอาหน่อไม้นะคะเจออะไรโอ้โหเห็ดนะคะ เห็ดปวกนะคะอือหือ เห็ดปวกนะคะเห็ดปวก ออกเยอะไหมเนี่ยดูก่อนนะคะ ออกเยอะไหมอ๋อเห็ดปวกนะคะเจอเห็ดปวกด้วย แต่ คงใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเนาะ อือหือโอ้ทางนี้ก็มีนะคะ ไม่เยอะแต่ว่าจะเก็บไปใส่แกงหน่อไม้เนาะค่ะ นี่ก็จะเก็บไปใส่แกงหน่อไม้ดีกว่า ค่ะนี่ก็มาทำกล้วยก่อนนะคะเก็บ เห็ดใส่นะคะ เพื่อจะได้ ไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ ทำกล้วย นะคะสี่โอ้ดีใจมากเลยนะคะดีใจมากเลยที่ได้เจอเห็ดนะคะเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ เห็ดปวกนะคะ ปกติก็จะออกเยอะนะคะ แต่ทำไมออกน้อยจังเลย ได้แค่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ พอได้แกงใส่หน่อไม้นะคะ ไปหาหน่อไม้ต่อนะคะ ให้ได้เยอะๆนะคะ จะทำหน่อไม้ดองนะคะ หรืออาจจะข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นก็ได้ ค่ะ มารอติดตามชม ค่ะ นี่ก็จะไปดูหน่อไม้ฝั่งโน้นนะคะ ค่ะ มาชมข้าวนะคะ ข้าวตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ มันจะแดงๆ สงสัยฝนจะตกบ่อยนะคะ ก็เลยไม่สวย เดี๋ยวจะไปดูหน่อไม้ฝั่งโน้นนะคะ ว่าจะมีไหมนะคะ ค่ะ วันนี้พามาชมทุ่งด้วยนะคะ มันก็อยู่คนละฝั่งนะคะ นี่จะให้ชมนะคะ ฝั่งน้ำนะคะ ฝั่งโน้น ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ หน่อไม้มันจะอยู่สองฝั่งนะคะ กอไผ่นะคะ เดี๋ยวไปรอติดตามชมนะคะ ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะ มีหน่อไม้ไหม โอ้ มีอยู่นะคะ แต่ไม่เยอะค่ะ สำรวจก่อนนะคะ พาสำรวจก่อน อืม หนึ่ง สอง ค่ะ นี่ก็ไม่ได้เอาขากล้องข้ามมาด้วยนะคะ เพราะว่านี้จะได้แบกหน่อไม้ไปค่ะ ค่ะ ก็จะให้ชมนะคะ มีอยู่นะคะ หน่อไม้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนี่ก็จะเอาข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะคะ รอติดตามชมนะคะ อันนี้ก็พามาชมหน่อไม้นะคะ กอนี้นะคะ เยอะอยู่นะคะ แล้วก็สูงด้วย เพราะว่าไม่ได้ค่อยได้เข้ามานะคะ อยู่กลางป่านะคะ บรรยากาศนี่จะพาชมนะคะ ค่ะ นี่จะเป็นในในป่าลึกหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีกอไผ่นะคะ เพราะว่าพ่อนี่มาปลูกไว้นะคะ ค่ะ ในกลางป่าเลยนะคะ ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ตรงนี้นิดก็ไม่ได้ตัดออกนะคะ มันเป็นเครือไม้นะคะ เอาไว้ชมนะคะ ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้มีโครงการทำอะไรนะคะ ค่ะ ก็เลยไม่ได้ตัดออกนะคะ อนุรักษ์ไว้อยู่นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ค่ะ นี่ก็อนุรักษ์ไว้นะคะ ยังไม่มีโครงการนะคะ ว่าจะทำอะไรนะคะ ตรงนี้เป็นที่ของคุณแม่นะคะ ค่ะ ซึ่งติดกับของนิดเองนะคะ เป็นป่าอยู่นะคะ เราก็เลยอนุรักษ์ไว้นะคะ ค่ะ มาดูหน่อไม้กันนะคะ เยอะนะคะ วันนี้เพราะว่ามันใกล้บุญแล้วนิดก็เลยจะเอาหน่อไม้นะคะ ไปร่วมบุญด้วยนะคะ แล้วก็ไปทำหน่อไม้ดองด้วยนะคะ เยอะนะคะ เยอะนะคะ ค่ะ นิดไปเอาที่ฝั่งโน้นสวนปาล์มก็ได้ประมาณสิบหน่อนะคะ ในกระสอบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะรอตรงนี้นะคะ พอดีนี่ไม่ได้เอาขากล้องข้ามมาด้วยนะคะ เพราะว่าหลายอย่างถือแล้ว นี่ก็เลยค่ะเอาแค่โทรศัพท์มานะคะ ก็มารอติดตามชมนะคะ ว่าจะได้เยอะไหมนะคะ เดี๋ยวนี่จะถ่ายให้ชมนะคะ ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ นี่ก็เก็บมารวมกันค่ะ หน่อไม้นะคะ กลางป่านะคะ แถวนี้ต้นไม้ใหญ่ยังเยอะอยู่นะคะ ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ จะเป็นป่านะคะ ประมาณสิบไร่นะคะ ตรงนี้ที่คลองยายนะคะ เราก็อนุรักษ์ไว้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะพาไปชมอีกกอหนึ่งนะคะ ข้างบนแล้วก็กลับนะคะ ค่ะ มารอติดตามชมนะคะ นี่นี่ก็จะซ่อมแล้วก็ใส่กระสอบปุ๋ยไว้นะคะ ค่ะ นี่ก็ซ่อมเรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้ไม่หนักในการนะคะ ซ่อมส่วนที่ไม่อยากส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็ซ่อมเหลือแบบนี้แล้วค่อยไปซ่อมที่บ้านต่อนะคะ ค่ะ นี่ก็จะใส่กระสอบแล้วก็ข้ามฝั่งนะ ค่ะ แวะมาดูกอนี้กอสุดท้ายนะคะ เห็นไหมคะ พ่อนิดปลูกไว้ โอ้โห ใหญ่มากนะคะ มันจะเป็นพันไม้นะคะ พันไม้ที่ใหญ่นะคะ ที่สุดนะคะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ จะชนแดนพอดีเลยนะคะ ชนแดนสุดเขตแดนพอดีนะคะ ค่ะ วันนี้พามาชมป่านะคะ ดูหน่อไม้ด้วยนะคะ กอนี้เป็นกอสุดท้ายนะคะ ของวันนี้ที่นี้พามาชมนะคะ หน่อไม้เยอะมากเลยนะคะ สูงก็มีนะคะ นี่ไม่ค่อยได้มาเลยค่ะ มันอยู่ในป่านะคะ นานๆจะมาทีนะคะ ค่ะ วันนี้ก็อยากได้หน่อไม้เยอะก็เลยเข้ามานะคะ เพราะว่านี้ก็จะเตรียมไปทำหน่อไม้ดอง ไปฝากน้องๆด้วย แล้วก็จะไปทำบุญด้วยนะคะเนาะ ค่ะ มารอติดตามชมนะคะ ว่าเราจะได้เยอะไหมวันนี้นะคะ รวมหมดแล้วนะคะ นี่ก็ไปรอบทุกกอเลยนะคะ วันนี้ เกือบเต็มสอบนะคะ ค่ะ แล้วก็จะแบกกลับไปฝั่งโน้นนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่านี้อยู่กลางป่าพอดีนะคะ เพราะว่ามาดูกอนี้กอสุดท้าย ค่ะ กลับไปที่รถที่เถียงนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปรวบรวมหน่อไม้ที่อยู่เถียงนะคะ มาดูนะคะ วันนี้โหได้เยอะมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากได้เยอะเราก็ต้องมาฝั่งนี้นะคะ เพราะฝั่งนี้มันจะกอใหญ่นะคะ กอใหญ่แล้วก็พันธุ์ใหญ่ด้วยนะคะ ฝั่งเถียงนะคะ ที่ป้าที่ลุงมาเอานะคะ ที่ทีม YouTube มาเอาไปงานองค์ปู่มันจะติดถนน แต่ว่ามันจะไม้มันจะลำไม่ใหญ่นะคะ แต่ตรงนี้ลำใหญ่มากนะคะ มันเป็นพันธุ์เฉพาะนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในป่านะคะ ไกลนะคะ ค่ะ ก็นี่ก็จะแบกกลับไปนะคะ ค่ะ นี่ก็แบกข้ามทุ่งมานะคะ ฝั่งโน้นนะคะ แบกนี่แบกฝั่งโน้น แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ เหนื่อยนะคะ พักก่อน โห เขาว่าหน่อไม้มันอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นิดก็ดีใจวันนี้ได้หน่อไม้เยอะ แล้วก็ไปรวมอยู่ที่เถียงด้วย ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ค่ะ มาถึงเถียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะรวบรวมหน่อไม้แล้วก็กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวไปเอาที่คันคูก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเอามารวมกันก่อนค่ะ ก็จะได้ไม่จอดรถหลายที่ จะเอามารวมกันก่อนนะคะ แล้วซ่อมแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็กลับบ้านนะคะ เอาไปได้ไหมเนาะ เยอะอยู่นะคะ ดีใจมากเลยวันนี้ ก็ไปทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะรวบรวมใส่กระสอบเรียบร้อยนะคะ มารวมกัน นี่ก็จะซ่อมแล้วก็ใส่กระสอบนะคะ เห็ดนี่นะคะโอ้โห เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะใส่แล้วก็กลับบ้านนะคะค่ะนี่ยัดใส่กระสอบเกือบไม่หมดนะคะ ว่าจะแวะสวนยางสงสัยไม่ได้แวะแล้วกระสอบไม้เต็มกระสอบเลย เต็มมากด้วย อันนี้ก็จะสตาร์ทรถไว้เพราะว่าจะเอาขึ้นนะคะเพราะเอาขึ้นไม่ได้ลองดูก่อนว่าจะได้ไหม ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้เต็มตะกร้านะคะเต็มกระสอบแล้วก็ได้เห็ดด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ